สวัสดีครับท่านผู้ชม และ FC ที่ติดตามช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์ วันนี้เสริมทรัพย์จะพาไปเก็บผลไม้ ชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นผลไม้ที่แปลก แล้วก็รับประทานแล้วเหมือนช็อกโกแลต นั่นก็คือ พับ ลูกพลับช็อกโกแลต เป็นผลไม้ต่างประเทศ ซึ่งนำเข้ามาปลูกในเมืองไทยหลายปีแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้ติดผล เป็นที่พึงพอใจ วันนี้มีผลแก่ครับ เดี๋ยว เราจะพาท่านไปชม หรือว่า ไปชิม ลูกพลับช็อกโกแลต ที่ในสวนเกษตรเสริมทรัพย์ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยครับ ผลไม้ชนิดนี้ชื่อว่าพลับช็อกโกแลต เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเลยครับ ว่าวันนี้จะมีผลแก่ ต้นนี้ต้นใหญ่ปลูกได้ประมาณ 2 ปีครึ่งครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ต้นนี้เพิ่ง จะเริ่มติดดอก เดี๋ยวเราไปดูต้นเล็ก นี่ครับ ต้นที่ปลูกไว้ 2 ปีเศษๆเดี๋ยวเราไปดูว่ามันตอนนี้กำลังติดดอก นี่ครับ เนี่ยตรงนี้ครับที่กำลังออกดอก เป็นต้นพลับช็อกโกแลต เป็นผลไม้ที่ ใบเขียว ใบเงา โรคแมลงเนี่ยมีน้อยมากครับ นี่ครับ ใบเขาเงางาม เป็นต้นไม้ที่น่าปลูก ไว้ใกล้บ้านใกล้สวน เรียกว่า เป็นต้นไม้ที่ ให้ประโยชน์เยอะ ก็คือร่มเงาดีมาก เดี๋ยวเรามาดูร่มเงา นี่ครับ ให้ร่มเงาดูด้านล่างของ ต้นพลับช็อกโกแลตนี่ครับ เขาจะให้ร่มเงาสนิท ลำต้นก็อยู่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 4 นิ้วครับ สูงก็ประมาณ 4 เมตร นะครับ ต้นพลับช็อกโกแลต วันนี้มีผลแก่ เดี๋ยวเราจะไปเก็บ แล้วก็เอาไปชิม นี่ครับ ก็เริ่มตอนกิ่ง ขยายพันธุ์ไว้บ้างเป็นบางส่วนแล้วครับ ต้นพับช็อกโกแลต ซึ่งถ้าเราปลูกไว้ให้ร่มเงาแล้วก็ ให้ผลผลิต ให้เราเอาไว้รับประทานได้ แล้วก็มีรสชาติอร่อยเหมือนช็อกโกแลต เดี๋ยวเราไปเก็บ ลูกพลับช็อกโกแลต นี่ครับ ต้นนี้ก็ปลูกได้ประมาณ เกือบ2 ปีครับ นี่ครับ ก็ ติดลูก หลายลูกอยู่ต้นนี้ครับนี่ครับ สูงประมาณ2 เมตร เดี๋ยวเราไปดูว่ามีกี่ลูกครับ นี่เลยครับ ตรงนี้ ติดอยู่ที่2 ลูก แล้วก็ ด้านบนตรงโน้นอีกครับ อีก2 ลูก ก็เริ่ม ออกดอกทยอย นี่ครับ เขาก็ยังมีดอก เนี่ยเป็นดอก ลักษณะแบบนี้ครับ พับช็อกโกแลต เดี๋ยวเรา มาดีดดูว่า ลูกไหนจะแก่ ลูกนี้ลักษณะ เนื้อเขายังแน่น เดี๋ยวเรามาดูลูกใหญ่นี่ลูกนี้ครับ ลูกนี้ ลักษณะเขา เนี่ยฟังเสียงแบบนี้ครับ เหมือนเราดีดแตงโมเลยครับ ถ้าดังลั่นลั่น เรียกว่า เนื้อในเขาเริ่ม เป็น ลักษณะเขาแก่เต็มที่ เขาก็จะดังลั่นลั่น เนี่ยลูกนี้เราเด็ดเลยครับ เดี๋ยวเราเอาไปบ่ม แล้วก็ เอาไปรับประทาน กันที่ออฟฟิศนี่ครับ ลูกพับช็อกโกแลต เดี๋ยวเราไปดูว่ารสชาติเขาเป็นยังไงมีความอร่อยยังไงครับ เราไปดูกันเลย ชิมพับช็อกโกแลต สวนเกษตรเสริมทรัพย์ อันนี้เป็นลูกที่เราเก็บมา เมื่อตะกี้นี่ครับ ลูกพับช็อกโกแลต ซึ่งเป็นผลไม้ที่ซึ่ง เกษตรกรหรือว่า เพื่อนๆ FC ที่ยังไม่เคยรู้จัก หรือว่ายัง ไม่เคยเห็น วันนี้เสริมทรัพย์ก็จะมาแชร์ หรือให้เพื่อนๆและ FC ที่ติดตามช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์ ว่าลูกพับช็อกโกแลตเนี่ย เขารับประทานกันยังไง แล้วผลของเขาเนี่ย มันมีความสมบูรณ์สวยงาม นะครับ ซึ่งเราเก็บมา เขาจะยังทานไม่ได้ครับพับช็อกโกแลต ต้องนำไปบ่มอย่างน้อยเลย 3-4 วัน เขาจะสุก ซึ่งเรา เอาไปบ่มไว้ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะครับนี่ครับพอบ่มเสร็จแล้ว เขาจะ ผิวเขาจะออกค้ำๆเหมือนช็อกโกแลต เดี๋ยวเราจะมาผ่าลูกที่เราบ่มแล้ว นี่ครับ อันนี้เราบ่มไว้ประมาณ4 วัน เขาก็สุก นี่ครับเดี๋ยวเรามาผ่าครึ่งลูกนี่เลยครับ ว่าสีสันเขาเป็นยังไง รสชาติเขาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชิม นี่ครับ เนื้อของ พับช็อกโกแลต เขาจะเหมือนช็อกโกแลต ซึ่งในท้องตลาดที่เราเคยไปซื้อช็อกโกแลตทาน นี่ครับ เหมือนช็อกโกแลตมากเรียกว่าผิวนอกหรือเปลือกเขาเนี่ยด้านนี้เขาจะบางมากเดี๋ยวผมจะตัก มาชิม นี่ครับ เนื้อเขาสีเป็นช็อกโกแลต เดี๋ยวเราลองรับประทานดูว่า รสชาติเขาเป็นยังไง ผมเองผมเคยทานมาแล้ว เป็นของต่างประเทศลูกหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 500-600 บาทพอจะถึงเมืองไทย แต่วันนี้ เป็นผล ที่เก็บมาจากในสวนของผมเองครับ รสชาติหอมนุ่มนวล ละมุนละไม เหมือนลักษณะว่าเรา ทานขนม เหมือนเราทานขนม ซึ่งเนื้อเขาจะละเอียด เหมือน มันละลายในปากเลยครับ ไม่มีกากมีใยอะไร นี่ครับ เป็นผลไม้ที่หวาน อยู่ประมาณ 6-7 บิก เรียกว่าทานแล้วปลอดภัย นี่ครับ เป็น ผลไม้ที่บอกไม่ถูกว่าเราทานเหมือนอะไรเดี๋ยวเรามาทาขนมปัง ซึ่ง เป็นขนมปัง ทั่วไปซื้อขายทั่วไปครับเนี่ยเราลองมาทาขนมปัง ให้ท่านดูว่านี่เนื้อเขา ของ พับช็อกโกแลตเนี่ย เขาจะเนียน นี่ครับ นี่ทาแบบนี้เลยครับ เรียกว่าไม่มีกากมีใย นี่ครับ เป็นผลไม้ที่อร่อยมาก นี่ครับ ทาแบบนี้เลยครับ เรียกว่ารับประทาน แล้วละลายในปากเลยครับนี่ครับแล้วเราก็พับแบบนี้ เป็นผลไม้ที่ ผมเองผมยอมรับเลยว่า เป็นผลไม้ที่อร่อยรสชาตินัวนุ่มนวล เหมือนเราทานขนมปังกับช็อกโกแลต นี่ครับ เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่ง ที่วันข้างหน้า ก็ จะมีบทบาท แล้วก็ มีผลไม้ ออกสู่ท้องตลาด ให้เพื่อนๆและ FC ได้ ชิม แล้วก็ได้ซื้อหากันวันข้างหน้าคงอีกไม่กี่ปีหน้าตอนนี้ก็เริ่มทำการขยายพันธุ์ ปลูก เพื่อจะทำจำนวน หรือว่า ให้ได้ผลผลิตจำนวนหนึ่ง ก็จะมี ส่งขาย หรือออกจำหน่าย ให้เกษตรกรหรือว่า FC ที่ติดตามช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์ ได้ซื้อหา แล้วก็ได้ชิม รสชาติของลูกพลับช็อกโกแลต ถ้าชื่อเป็น สากลหรือว่าภาษาอังกฤษก็เป็น Black Star Fruit นี่ครับ เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเสริมทรัพย์ ก็ขอฝาก FC หรือผู้ติดตาม ช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์ เป็นผลไม้ที่มีอนาคตอีกตัวหนึ่ง ซึ่งวันข้างหน้า คงปลูกกันแพร่หลาย เขาคงได้รับประทานผลกันทั่วไป ตรงนี้เสริมทรัพย์ก็ได้ชิมให้ท่านได้ชมแล้วก็ รสชาติของพับช็อกโกแลตเนี่ยผมขอบอกว่ามันมีความอร่อยนุ่มนวลจริงๆ นี่ครับ ผลที่เขายัง ไม่สุกเดี๋ยวเราบ่มอีก4 วัน เดี๋ยวเราก็มารับประทานได้ ผลเนี่ย ตกอยู่ที่ประมาณ ตกครึ่งกิโล 4 ขีดถึงครึ่งกิโล ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ ได้มาตรฐาน เป็นสายพันธุ์ที่ได้ปรับปรุงมาแล้วครับ ก็ รสชาติดี ปลูกง่ายโตไว นี่ครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ไม้ที่ วันข้างหน้านี่ มีทานแน่นอนครับ เพราะว่าในสวนเกษตรเสริมทรัพย์เนี่ยได้ปลูกแล้วได้ติดผลแล้วได้รับประทานผลแล้วเป็นที่มั่นใจแล้วว่า ปลูกได้ในเมืองไทยแน่นอน แล้วก็ขยายพันธุ์ แต่ รู้สึกว่าจะขยายพันธุ์ยาก ซึ่งเขาออกรากยากมาก แต่เมื่อปลูกแล้วเขาจะโตไว ให้ผลผลิตเร็ว ปีที่2เนี่ยเริ่มติดผลแล้วครับ ท้ายคลิปนี้ผมขอฝาก ลาท่านผู้ชมและ FC ติดตามช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์ ขอฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ